ล้อที่ติดกับเพลาอันหนึ่ง มีโมเมนต์ความเฉื่อยรวม อ่ะเขาบอก I มาแล้วเนาะ ข้อนี้เราไม่ต้องคิด I แล้วนะคะ เท่ากับ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมเมตรกำลังสอง ถูกยึดไว้กับแกนหมุนที่จุดกึ่งกลางเพลา อ่า อันนี้คือมีแกนหมุนหยุดยึดอยู่อย่างนี้เนาะ โดยสามารถหมุนได้คล่องไม่มีแรงเสียดทานก็คือคำว่าหมุนได้คล่องเนี่ยหมายถึงประโยคว่าไม่มีแรงเสียดทานนะคะ เมื่อนำมวล สอง กิโลกรัม มาบอกมวลมา มาผูกเชือก แล้วนำปลายอีกด้านหนึ่งไปพันรอบเพลา ก็คือพันรอบอันนี้ เนาะ กำหนดให้รัศมีของเพลา อันไหนเพลาอันนี้เนาะ รัศมีของเพลานะคะ เท่ากับ อ่ะ เท่ากับ ยี่สิบ เซน R เล็กเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตร ในหน้าฟาซินนี่ทำอะไรนะฟาซิน รัศมีของล้อก็คือรัศมีอันใหญ่นี้เนาะ ล้อเลยนะคะ ก็คือ R ใหญ่เนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ เซนติเมตร จงหาความเร่งเชิงมุม ก็คือหาอะไรเอ่ยตัวไปไหน ความเร่งเชิงมุมของล้อ
อ่า
ไอตัวเหมือนกับ
R ใหญ่มันเล็กกว่า R เล็กเหรอครับ
ตัวเอลฟาไหม ความเร่งเชิงมุมเนาะ ไหนอะแมนไปไหนนี่
เพราะอันนั้น R ใหญ่อันเล็กกว่า R เล็กอยู่ครับ ห้าสิบหรือห้าห้าสิบเลยครับ
ห้าสิบใช่ครูเขียนตกเลขศูนย์
ไม่ไม่ไม่ผมลืมอ่านโจทย์กันครับขอโทษครับ
ห้าสิบเซน อ่ะ คำถามแรกหาแอลฟา คำถามที่สอง ถ้ามวล M เคลื่อนที่ลงมาได้ ห้า เมตร จะใช้เวลาเท่าไหร่คือหา T เนาะ อันนี้ข้อข้อสองหา T นะคะ อ่ะ เราจะหาแอลฟาจากสูตรไหนดี ข้อนี้อ่ะมันจะใช้กฎ กฎข้อสองของนิวตันนะ สี่จุดหนึ่ง นะคะ จะใช้กฎข้อที่สอง ข้อที่สองของนิวตัน ก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ข้อที่แบบที่ครูบอกว่ามันคล้ายแบบคล้ายๆกันเนี่ย เหมือนข้อนี้ มันเหมือนข้อนี้นะคะ จะใช้กฎข้อที่สองเหมือนนิวตันข้อนี้เนาะ อ่ะ เราไปทำต่อ อ่ะ วิธีทำคือยังไง ตอนแรกเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาวัตถุก้อนนี้ก่อนนะคะ มวล M อันนี้เนี่ยว่ามีแรงอะไรมากระทำบ้าง อันแรกมีแรงตึงเชือก T แน่นอนเนาะ แล้วก็มี เอ็ม จี นะคะ หรือ W ของเรานั่นเอง ก็กำหนดทิศก่อน ให้ลงเป็นบวก ให้ขึ้นเป็นลบก็แล้วกันนะคะ อ่ะ ฉะนั้น W ก็คือ เอ็ม จี ก็จะเป็นบวกนะคะ T ชี้ขึ้นเนาะ เป็นลบ ลบ T นะคะ ซึ่ง T เนี่ย ก่อนจะไปทำต่อเนี่ย T ของเราเนี่ยเป็นแรงที่มันเกิดรอบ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 วงกลมตรงนี้เนาะ ตามทิศของมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เนาะ มันจะเคลื่อนที่แบบตามเส้นรอบวงเนาะ แรงตึงเชือก T เนี่ย เพราะว่า T นี่มันหมุนรอบเพลานี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะ อ่ะ เท่ากับ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ก็คือไม่มีความเป็นเวกเตอร์แล้วนะ บรรทัดนี้มีแค่ขนาดแล้วนะคะ อ่ะ เราทำไงต่อ ทีนี้เนี่ยเราต้องการหาโอเมก้าใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่มีโอเมก้าในสมการเลย เราจะใช้สูตรก็คือ จากอะไรเอ่ย A เท่ากับ อัลฟา R มาช่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน เอ็ม จี ลบ T เท่ากับ M alpha R แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้เนี่ย R เรารู้ มวลเรารู้ G M รู้ แต่ T แรงตึงเชือกไม่รู้ใช่ไหม ถ้าแรงตึงเชือกไม่รู้เราก็ต้องไปหา หามันจาก torque เนาะ หาแรงตึงเชือกนี้จากสูตรของ torque นะคะ โดยใช้ torque torque นะ หาโดยใช้ torque นะคะ torque มีสูตรว่าไงแล้ว torque อะไรอะไรนะ speed speed torque สูตรว่าไง I W I เท่ากับอะไร
ไออา
I R I alpha นะคะ อ่า แล้วมีอีกสูตรไหม อีกสูตรอะไร จำต้องจำสูตรให้ได้นะ
ไอเท่ากับแอลฟา
ไอเท่ากับ M ส่วน G ไม่ไม่เกี่ยว
A ส่วน R ไหมอะ
อ่า อะไรนะ W ส่วนอะไรนะ เมื่อกี้ฟิวพูดอะไรนะ ท่านฟิวพูดว่าอะไร
เอ่อ I แล้วก็คูณด้วย A ส่วน R
เย็ด
เอาอันนี้ใช่ไหม แต่ว่าเราเราจะเอาสูตรใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในพจน์ของความเร่ง หาที่ไปหา เปิดเลย torque เท่ากับอีกสูตรหนึ่งอะไร หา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  หน้าที่มี torque อะหาเร็ว เจอไหมครูจะรอจนกว่าจะเจอนะคะ
R F R M A
R R F
แต่พี่
ซึ่ง F เนี่ยเป็นแรงรอบเส้นรอบวงถูกไหม F เป็นแรงที่เป็นแรงในเชิงเส้น ซึ่งมันจะเกิดเส้นรอบวงเนาะ ก็คือแรงตึงเชือก T ในของเรานั่นเองนะคะ F ในที่นี้ของเราก็คือ แรงตึงเชือก T นั่นเองเนาะนะคะ คือสูตรอันนี้คืออันเดียวกันนะ อ่ะเราก็จะเอาสองสมการนี้มาเท่ากันเนาะ เนาะ อ่ะเราทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเอาสมการ อันนี้เป็นหนึ่ง อันนี้เป็นสองมาเท่ากันเนาะ เพื่อเราจะเขียนมันอยู่ในรูปของ t นะคะ r เท่ากับ t เออไม่ใช่ rt เท่ากับ i alpha t ก็จะเท่ากับอะไรเอ่ย
I อัลฟาส่วน R
r i alpha ส่วน r นะคะ เอามาใช้ เนาะ นี่เอามาใช้ในนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ อ่ะ เอามาแทนนะจะเป็น mg ลบ I alpha r เท่ากับ m alpha r ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรารู้ทุกอย่างแล้วถูกไหม I เราก็รู้แล้วนี่ เพราะว่าเขาบอกมาว่าคือเก้าจุดเอ้ยหนึ่งจุดเก้าสอง เนาะ ตอนนี้เหลือแค่ตัวที่เราต้องการหาแล้วถูกไหมคะ คือ alpha เนาะ ก็จะเป็น อ่ะ ย้ายข้างได้ไหม ย้ายข้างให้เหลือแค่ alpha เป็น mg ลบ ไม่ใช่ลบเท่ากับ เท่ากับ m alpha r บวกกับ I alpha ส่วน r อ่า ดึงตัวลบมาเนาะ mg alpha mr บวกกับ I ส่วนด้วย r alpha ก็จะเท่ากับ mg ส่วนด้วย mr บวก I ส่วนด้วย r นะคะ อ่ะ เราก็แค่แทนค่าเข้าไปเนาะ ตอนนี้เรารู้ทุกค่าแล้วเนาะ มวลก็คือเราจะใช้มวลของ ที่เขาให้มาคือมวลของก้อนอันเล็กๆนี้เนาะ คือสองนะคะ สองคูณกับสิบเนาะ m ก็คือสอง รัศมีอันนี้ที่นี้เราใช้ r เล็กเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเส้นรอบวงที่เรากำลังพิจารณาเนี่ย คือวงเล็กนะคะ เพราะว่าเชือกเนี่ยมันพันอยู่รอบวงอันเล็กนี้เนาะ อ่ะ ก็คือเท่าไหร่ละ
ห้าเอ้ยยี่สิบ
ยี่สิบเซน เราต้องเอามาแปลงเป็นเมตรด้วยถูกไหม เป็นเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง เมตรเนาะ อ่ะ นะคะ ศูนย์จุดสอง เมตร บวกกับ หนึ่งจุดเก้าสอง คือเขาบอกมาเนาะ R คือ ศูนย์จุดสอง อ่ะ กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่ กดสิ
Mink ครับ Mink ครับ
ได้เท่าไหร่คะ
ได้สองค่ะ
อ่าสองหน่วยอะไร
เรเดียน
เรเดียน
วินาทีกำลังสอง
เอ็กซ์กำลังสอง
อ่า
วินาทีกำลังสอง
โอเคนะคะ อ่า เนาะข้อนี้ สี่จุดหนึ่ง ได้แล้ว ต่อมาถาม สี่จุดสอง หาเวลา
ใช้สูตรหากิน
ใช้อะไรนะคะ
สูตรหากิน
สูตรหากินคือสูตรไหน ห้าสูตรใช่ไหม ใช้ห้าสูตรแน่นอนเลยต้องใช้ห้าสูตร
S เท่ากับ U T บวกหนึ่งส่วนสอง A
อ่า
T
ข้อ สี่จุดสอง เนาะ ในที่นี้เรารู้แอลฟาใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการหาเวลาเนี่ย เราเมื่อกี้ที่บอกว่าใช้อะไรนะ
สูตรหากิน
สูตรหากินสูตรไหนดี ห้าสูตรนั้น
S เท่ากับ U
U T บวกหนึ่งส่วนสอง A T กำลังสอง อ่ะเขาไอ้นี้คือมันบอกว่าถ้าเคลื่อนที่ไปได้ห้าเมตร นี่คือระยะทางนะ มีแล้วระยะทางห้าเมตร แน่นอนมีห้าเมตรแล้ว ข้อนี้วัตถุมันมันไม่ได้บอกนะว่าเริ่มต้นเป็นศูนย์หรือเปล่า แต่ว่ามันให้เราเข้าใจว่ามันเริ่มจากศูนย์เนาะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น u เป็นศูนย์นะคะ t t คือต้องการหาเนาะ บวกด้วยหนึ่งส่วนสอง a ของเราล่ะ หา a ยังไงดี
สูตรสูตรสูตรข้างบนที่ครูเขียนเมื่อกี้เหรอ
อ่ะ หา a จากอะไรนะ
A เท่ากับ A เท่ากับอัลฟา R
อ่ะ a เท่ากับ alpha r เนาะ ก็คือ alpha คือสอง r คือ ศูนย์จุดสอง เนาะ คูณกันได้ ศูนย์จุดสี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เอามาใช้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เนาะ ศูนย์จุดสี่ t กำลังสอง ย้ายข้างเนาะ อันนี้ตัดเป็น ศูนย์ จุด เดี๋ยวตัดใช้สีนี้ดีกว่า
ห้า
ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง นะคะ
เดี๋ยว
อ่ะ t กำลังสอง t เดียวเป็น square root ถูกไหม ห้าหารด้วย ศูนย์จุดสอง ใช่ไหมคะ t เท่ากับเท่าไหร่ t เดียว
ห้า
ฮะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
รูทรูทยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเออแล้วก็ยี่สิบห้า
รูทห้า เปิดเครื่องคิดเลขจ้ะ ได้ห้าไหม ห้าวินาทีนะคะ